อ้าว
เช่นยังไง
สวัสดีครับสบายดีพี่น้อง
เราเห็นไอ้กิน
กินมาป่ะเอา
เด็กเขาไปเอาแกงหน่อไม้มา
มาเด้อพี่น้องนี่ก็มาพบมาพอกับช่องบ่าวเสริฐ
มาตำหง
Channel อะไรพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องกินผัดหน่อไม้
กิน กิน
แกงหนอผมนะ
แกงหน่อไม้ผัดหน่อไม้พี่น้อง
มึงกดไปเป็นไงละ
นั่งบนตีเจ้า
เกี่ยวกับพริกออกมาแล้วชมตู้เย็น
บอกว่ามึงกินอะไรอย่างมึงคุยขันนำมึง กินมีกินมีกินจะบอกพริกอีก
มึงออกมายังทำไมต้มเนี่ยทำไมมึงมีเจียวพริก
กูกูเทไว้ชื่อๆมันเหลือหมอ กูไม่ได้ให้มึงกิน
เอ้า
นี่พัก
บอกมีเจียวพริกจิ้มแซ่บ
ชักแหวนให้กินกับแกงน้ำไม้
มา
กินมึงว่าอะไร
คือบอกเอามาเครื่องมา
ฮะ กินลูกกินปลาหนู เธอมัวแต่ขี้โมฉันทำกับข้าวหัวชุกหัวชุน
คือคือบอกบอกกูจะแกงเองดอกของกูแกงเป็น
ของนานเถามึงเถอะ
มา ใช่ใช่ใช่จวนนะลูก
เอาอย่างงง
เห็ดเตียวลาเฮ้ย
งง
ลูกลิกลา
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ อาชิ
ลูกโดด
อืม
กินปลาคนเดียว
ไปไทยห้องผักยังชมนะ
จะได้ฉลาด
ผักยังนะ
ผักเลื้อยคลานครับ
มาเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้กับผักแว้นแซ่บๆอยู่ช่องบอเชิร์ชแนล มาเด้อมาเด้อ
แล้วไหมแซ่บเลยอืม
มันนี่ก็มาเจอกับบาปุ้ยเช่นเคย
บ่เห็นบ่
มื้อนี้ก็เจอกับบ่าวปุ้ยเช่นเคย
เดี๋ยวมันเฮ็ดมันชันมันชัน
บ่าวปุ้ยคนโก้ซิริโยบันทา
เอาคำ
มีแต่จะโก้ไปหนาเงินใช้บ่มีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มามากินข้าวนำกันพี่น้อง
กินลงมาแต่ง
ไปเชิดไปเชิดเฮ็ดปั้นใหญ่ๆพี่ เอฟ ซี ก็เบิ่งแหน่เขาบอก
เอ้าเป็นกล้องไปทางไม่อายดิ
นะ
เฮ็ดปั้นข้าวใหญ่ๆลง
แกยินนะพวกแกมันจะตอบของเพียงไงจ้ะ
อืม
อ่ะเอาไหม
แต่ง
จานจานกันเนี่ย
แกยิน
อาจารย์กันเนี่ย เมื่อเดือนเน้นตั้งดัง
เงินเดือแอนละ
มีนใช่ป่ะ
เออหมดเดือเลย
เอาวินนะมัน
เงินแกนลวงจริงอะ
ไอ้กินแกลูกอันนี้แกยิง
อืม อืมแกลวงแกนะ
ไอ้หลังคือกูบอก ตีวี จักรอจักรก่อนเยอะ
เนี่ยคือคือ
เจ็บอะไรเดินสาเหลี่ยมมันเอาไปโชว์เย็นนั่นคอย อะไรแต่เราบุกอยเด้อ
อะไรเอา จอจากีก็ต้องแย่จะเรียบเลย
อืมเอ็มขนาดบ่
อืม
มาคุยกันตัวอะไรจ่าย
เอ็ม
มันก็กินลูกโดดนะ
เดี๋ยวเขาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วขึ้นน่ะ แช่ด้วยแม่แกงน้ำมันแช่โอ้ลืมก่อน ชอบแล้วชอบ
ทำไมมาแต่บ้านคุณครับ
ทำไมกูชูมาตะวัด
อ๋อ
ผักแว่นพี่น้อง
กินแล้วแล้ว
เอาคุยไปได้ไปที่จันอ่ะ
บ้า
ว่าแล้วไปทำเขาเขาวัดเมื่อวานนี่ออกห้อนแท้ๆ
โหลดผักแซ่บ นี่เดียว กัดแขวก่อน
กูคิดอยู่
น้ำก็กินใช่น้ำปลาออกไม่ใช่ กินน้ำไปเย็นนะลูกเวลากินน้ำไปเย็น
นี่น้ำ
นี่อันนี้ผัดน้ำไม้ใส่ไข่
เย็น น้ำกินอิ่มยัง
อืมเวลาจะกินหมดห่อ
นี่ก็หน่อไม้พี่น้องผัดผัดหน่อไม้ใส่ไข่ แกงหน่อไม้ใส่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมากินต้มเป็ดนำ
ผักชะอม
พังเบิ่งเขาสิได้เมื่อ เฮ็ดงานหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่ เออกินลูกโดดบ่
หมอจับให้ซื้อให้
พี่หาย เอาไปเลยเด้อ
เอาไปรถ
กินนั่นแหละปลาถ้าเอาเค็มหน่อย
กินข้าวตอนแรงยามแรง ยามค่ำพี่น้อง ตอนสองทุ่ม
เอาไปผัก
กินข้าวตอนแรงตอนเช้าก็กินมาอีก
อืม
เอาปะเอา
อืม บ่แม่นสิกินมื้อนี้แล้วแล้วบ่อื่นบ่แม่นได เป็นได
เอาบ่บอกบอกเอาบ่ เออ ผัดน้ำมันมัน
แซ่บเลย
เพราะแต่นี่ละเฉียบ
แล้วเรา กินมื้อนี้นะ
ลองชิมเบิ้ง
ไอ้คนคนกัมพูชาแกงหน่อไม้จะแกงอะไรไม่ได้ใช้ข้าวเบื่อกิ้งเลย
ไอ้แกงยำไทย
แกงบ้านเขา
ครับ
ใช้น้ำเครื่องหม้อ นั่นหรอ
ชูมีกัน
กินเอาเลย
ชูเป็นคนมากินใหม่มาชูไม่มีอาหารให้กินไปกิน
ขนาดกินข้าวเขาใช้ มือเขาใช้บวงไหน
ใช้มือเอา
เจ้าน้ำ เย็นแขนบ่วะ
เขาเคยจังสันจะได้ไม่ต้องซื้อกับอะไรอย่าง
ใช้น้ำนี่ป้ามีแต่น้ำในถั่วขาว เดี๋ยวก็มือแล้วมัน กูบอก
เอามาเลยเลยเลย
มา กันเสียวเนี่ยพัด ได้เสียวบันแวงไหน
ไผ่
อ่ะกูเลย
บางอย่าง
เอาวะ
บอกไม่มีสุด
หวาน
หืม
หวาน
บ่กิน
ส่วนทางไหน
กินอะไรจะลายจะคือบักเทียน
ทาง
มามามา
ทาง ทางไปหน้าพอบอกเลย
ทางไปนาเขาลงแค่ครับ อยู่แคมทาง ไปบอก
การตรงมาเลยคือมันจะอยู่แคมทางบนบนก็เคยเห็ดบุญเหรอ
อย่าคุยกันกินข้าว
อ๋อหัว
อืมกินข้าว
อืมนักเลงนักเลงคำสาว
มันเดินบ้านมันบ่
มา
ไอ้หลงเขายิงเจ้าเด็ก
โอ้โหนะ
เจ้าอย่าคุยกัน
ได้ได้
โอเคโอเคเข้ากับมึงพี่นาเอาเมื่อกันเจอกัน
ถ้าเจ้าถ้าเจ้ายิงอยู่อยู่ด้วยกันนะ
เขาเขาเขา
อยู่เราเฮือนคอย
โดน
เขา
เอง
ตบ
กินได้วนหนึ่ง เขาบ่ค่อยบ่ค่อยอันนั้น
อืม
นี่อยู่ว่าเขาใช้บวงนะใช้บวงใหญ่
เฮ็ดอาหาร อ่ะ ใช่บวกเนี่ย
ใช้บวงน้ำมันหนึ่ง
ตึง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 
เออจะมือจังร้องเห็น
ตึงตึง
เห็นไม่เท่าดอกเรา
ใช่คือเห็นอยู่ใจเห็นขาว
นั่น
อ่า
เดี๋ยวออกจวง
กินบ่ทันหมู่น้องบ่าว
วันนั้นเขาได้กินหลาย
โอเคพี่น้อง
จอยชำนี่แหละ
อยากให้บ่าวเสือเฮ็ดคลิปหยังก็ ส่งตุ๊กตุนมาโลดพี่น้องเอ้ย
ติดตามคอมเมนต์มา
พ่อ จะลองเบิ่งเบิ่งของเจ้าดูว่าเจ้าสิเป็นอย่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
เออ
เบิ่งดูว่ามีใคร
กดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้อง
มีใครเดินวะ
จะได้ใช้แกงให้ต่อ
พอแล
แกงทับกับใคร
้
ที่ได้มีกำลังใจให้
ว
นำที่ได้มีกำลังใจให้คลิปต่อเนาะพี่น้องเนาะ
ผมเห็นส่อง
จะได้มีกำลัง
ฝากกดไล
บอเกียน
ใจให้
ค์กดแชร์
เด้อส่อง
คลิป
เด้อ
บอเซอร์แนล
ต่อไป
มันหาลูกกัน มันเป็นช่องโบเกียนและช่องโบเชชแนลได้
กับช่องกูครับ มื้อนี้ก็พบพอ กับปุ๋ยคนโก้นิโยบันถา
อันนี้ก็บ่าวเสือ Channel